ยูฟ่าจ๋าพี่มาแล้ว หลังจากนัดล่าสุดเปิดบ้านโชว์ของต้อนรับสิงห์กลางตารางเชลซีไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเป็นอันว่าการันตีท็อป สี่ ที่จะได้ไปวาดลวดลายบนถ้วยที่ต้องการ นอกจากนั้นยังดับความฝันของคู่สร้างคู่สมอย่างลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อย จากปีนี้ที่เคยถูกล้อว่ายูโรป้า ปีหน้าคาดว่าจะมาในรูปแบบ เจ็ดศูนย์ แทน แฟนผีเตรียมใจเอาไว้ได้เลย มาพูดกันถึงเกมนัดสุดท้ายในบ้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันสักหน่อย คราวนี้ต้อนรับเจ้าสมันน้อยกลอยใจอย่างฟูแล่มทีมอันดับที่ สิบ ในตาราง งานนี้ไม่มีเดิมพันอะไร นอกจากอันดับที่จะเปลี่ยนไหมก็แค่นั้น หากนัดนี้เก็บ สาม แต้มก็จะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ สาม ซึ่งตัวเลขมันดูจะสวยงามมากกว่าเลข สี่ หากมองไปที่ตาราง โดยไม่ต้องใช้หางตาประจำเลืองชาวบ้านอย่างเสียนิวว่าพี่จะซิลไปกี่แต้ม แต่อย่าลืมว่าผีแดงมีเกมสำคัญในศึกชิงถ้วย เอฟ เอ คัพรออยู่กับทัพชาวเรือ งานนี้จะเน้นอันดับก็ใช่เรื่องเดาว่าจิตใจของนายหัวผู้เป็นโค้ชรวมไปถึงนักเตะและแฟนบอลคงมุ่งเรื่องถ้วย เอฟ เอ มาเป็นอันดับหนึ่งทางฝั่งผู้มาเยือนก็คงไม่ต่างกัน แรงกดดันในเกมนี้แทบจะไม่มีให้กังวลแถมไม่มีถ้วยอะไรให้ได้ลุ้น งานนี้คงเล่นเอาใจแฟนบอลเพื่อทิ้งทวนนัดสุดท้าย อาจจะส่งทีมใหญ่ลงผสมกับทีมที่ไม่ค่อยได้เล่น อาจจะไม่ถึงขั้น entertain แต่ก็เป็นเกมที่ดีในการทดลองทีมทดลองแผน จากฟอร์ม ห้า นัดหลังทั้งสองทีม ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรจนต้องไปหาหมอศัลยกรรม แต่หากจะทำให้ดีกว่าปีนี้ ก็ต้องมีฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมนวดไข่สปาผิว ให้มันดูหล่อดูดีมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย สาม นัดหลังเจ้าบ้านชนะรวด แต่ยังอวดไม่ได้อย่างเต็มปาก เพราะฟอร์มพี่ๆแม่งยากจะคาดเดา บทจะเอาก็ถึงขั้นฉีกเสื้อผ้าพร้อมกับตบจูบแบบพระเอกละครไทย แต่บทจะไร้น้ำยาต่อให้เดียลองโทรหาก็ไม่อยากรับสาย ยังดีที่ผลงานไม่แย่เกินไปทำได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ สถิติที่ผ่านมาเป็นฝั่งผีแดงที่ทำได้ดีกว่า ห้า นัดหลังสุดที่ปะกัน วัยรุ่นแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เคยพ่ายแพ้เลยสักนัด เจ้าสมันขาวฟูแล่มทำได้ดีที่สุดก็แค่เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว งานนี้ไม่ต้องพึ่งลุงแมวทีมสีแดงก็แจ๋วกว่าเห็นเห็นเจอกันทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดก็ซัดชัยไปแล้ว ยี่สิบสอง เกมคมแบบมิดด้ามกระหน่ำแบบไม่สนว่าสวจะลงคะแนนให้ไหม เทียบสถิตินักเตะของทั้งสองทีมนี้ก็เห็นทีว่าผีดูดีกว่าในความเฉียบคม เป็นต่อทุกประตูเลยให้ชนะชัวร์ป้าพอๆกับที่ลุงตู่คงไม่ได้อยู่ต่อ เจ้าบ้านมีโอกาส สาม แต้มที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบเก้า และเป็นเจ้าสมันบุกมาตบคาบ้านได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์